เชื่อว่าสาวๆหลายคนนะคะ มักจะไม่ทาครีมกันแดดนะคะ เพราะว่าอะไรคือ 1 อย่างแรกก็อาจจะคิดว่าไม่จำเป็นนะคะ หรือว่า 2 อาจจะคิดว่ามันผสมอยู่ในรองพื้นแล้ว เราไม่จำเป็นต้องทากันแดดอีกหนึ่งรอบนะคะ บอกเลยว่าคิดผิดนะคะ เพราะว่าผลลัพธ์ที่ตามมาในอนาคตมันอาจจะไม่เห็นผลทันทีนะคะ แต่ในอนาคตมันก็จะทำให้เราเกิดฝ้ากระหรือว่าความสะสมของความหมองคล้ำของผิวหน้าเราเนี่ยมันก็จะใช้เวลาในการรักษาค่อนข้างนานนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะแซมบอกเลยว่าเราควรทากันแดดนะคะ อย่างแซมเองก็คือใช้ตัวนี้นั่นเอง นี่เลยค่ะ Mimoki Perfect Sunscreen Cream นะคะ ตัวนี้มี SPF 45 นะคะ ต้องบอกเลยว่าเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบงานผิวไม่ชอบแต่งหน้าเยอะอย่างนี้นะคะ แซมก็ใช้อยู่ เพราะว่าแซมเป็นคนชอบงานผิวมากๆเลย ตัวนี้นะคะ ซึ่งเขาจะช่วยปรับสภาพสีผิวของเราให้ขาวขึ้น 1 ระดับนะ แล้วเนื้อของเขาก็เป็นคล้ายๆเหมือนเนื้อกำมะหยี่ที่นุ่มมากๆเลยค่ะทุกคน ใช้แล้วนะคะ ก็ช่วยปรับสภาพสีผิวของเราให้ขาวขึ้น 1 ระดับ ไม่ต้องกลัววอก ไม่ต้องกลัวเทาเลยนะคะ ตัวนี้ผิวของเราจะเรียบเนียนนะคะ แล้วก็กระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วนอกจากจะใช้ง่ายนะคะ ตัวนี้เขายังคุมมันได้ดีอีกด้วยนะคะ เวลาเราเจอแดดร้อนๆนะคะ มีเหงื่อเนี่ยก็คือไม่หลุดแน่นอนค่ะ แล้วก็ไม่ทิ้งคราบด้วยนะคะ ทาแล้วก็จะได้งานผิวแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเป็นผิวที่สวยเนียนธรรมชาติมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าถ้าใช้แล้วคือติดใจแน่นอนเห็นไหมคะว่าได้งานผิวที่สวยมากๆเลย พอผิวเราสวยแล้วนะคะ แล้วก็เขียนคิ้วปัดแก้มทาปากนิดหน่อยนะคะ ก็ออกจากบ้านได้เลยค่ะ แล้วถ้าใครยังไม่เปลี่ยนใจเรื่องทาครีมกันแดดนะคะ ต้องลองมาใช้ตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่านอกจากเขาจะช่วยป้องกันผิวเราจากแสงแดดได้นะคะ ปรับสภาพผิวของเราให้ขาวกระจ่างใสเรียบเนียนได้เนี่ย เขายังช่วยนะคะ ยับยั้งนะคะ เม็ดสีผิวนะคะ ไม่ให้เกิดฝ้ากระได้อีกด้วยนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆนะทุกคนไม่ทาครีมกันแดดอย่างเงี้ย คือในอนาคตมีฝ้ากระก็รักษาค่อนข้างยากแล้วไม่แน่เราอาจจะต้องไปเสียเงินเลเซอร์ราคาแพงๆนะคะ แต่ถ้าเราป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ รับรองฝ้ากระไม่มาแน่นอนค่ะ อยากผิวหน้าเนียนสวยแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากได้งานผิวแบบนี้ต้องลองมาใช้ตัวนี้เลยค่ะ